ไอ้โตคือ ทุกวันที่ผ่านมาที่กูไม่มีมึงเนี่ย มัน เหมือนที่กูเล่าตั้งแต่ตอนแรก พวกกูเป็นหัวหมาตัด ก็เดินกุ๊กกักกุ๊กกักไม่รู้ทิศรู้ทางมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ล้มบ้างลุกบ้างอ่ะ
ล้มบ้างรู้บ้าง วันนี้ เรา กูมีความอิสระแล้วกูจะไม่จองเวรจองกรรมกับมึงแล้วแล้วก็ เรา ขอให้มึงมีความสุขกับชีวิตมึงนะแล้วก็ กูก็จะเดินในทางใหม่ของพวกกูทั้งหมดแล้วกูก็แบบ กูไม่คิดว่ากูจะได้มาแต่วันนี้กูได้แล้วกูจะแบบ สิ่งที่มึงทำกับกูหรือกูทำกับมึงกูจะอโหสิกรรมให้มึงหมด
อืม
กูจะไม่จองล้างจองผลาญมึงเหมือนที่กูเคยคุยกับ บอกอากูว่ากูจะจองล้างจองผลาญมึงทุกท่ากูขอถอนคำพูด
อืมอ่าอ่าอืมอืม
กูขอเลิกคำนี้
อืม
แล้วก็ มีชีวิตที่ดีเพื่อนแล้วก็
ค่อยๆมาทีละคำเออ
ขอแบบ ทางให้กูได้เดินบ้าง
อืม
แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแหละ
อืม
มึงด้วยมึงกูจะพามึงไปเองไอ้ต่อ
อืม
แล้วก็ ไอ้โตมันก็ขายเนื้อมันดีอยู่แล้ว
เออ
นะแล้วก็
อ๋อมึงจะปิดเลยใช่ไหม มึงจะ
ไม่ใช่ปิดแล้วก็ไม่อันนี้คือพูดให้แฟนเพลงที่เข้าใจ
เออเออเออ
ว่าต่อไปมันจะ ให้มันจบไปอ่ะ
เออ
มันจะไม่มี